โอเคขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม ZAG TEEN วันนี้เนี่ยผมก็มีเมาส์ที่น้ำหนักเบา ราคาย่อมเยาแถมยังเป็นเมาส์แบบไร้สายด้วยนะครับผมจากทางแบรนด์ Neolution E-Sport ซึ่งในมือที่ผมถืออยู่นี่ก็คือรุ่น Illusion นะผมเป็นเมาส์ที่มีสีดำและสีขาว สีดำที่ผมถืออยู่ตัวนี้ก็เป็นดำส้มนะจะ มีลวดลายที่เป็นรูๆโบๆแบบนี้นะครับผมตัวดีไซน์ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็จะ มีสกรีนรุ่นตรงนี้นะผมแล้วก็จะมีโลโก้ทางแบรนด์อยู่ข้างบนตรงนี้ แต่ใช้งานไปสักพักผมมั่นใจว่าตรงนี้น่าจะลอกหายไปเหลือสีดำแน่นอนนะฮะส่วนใหญ่เมาส์ส่วนใหญ่ก็จะลอกกันหมดแหละเพราะว่าฝ่ามือเรามีการเสียดสีตลอดเวลาก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องพวกนี้นะฮะแล้วก็อีกสีนึงจะเป็นสีขาวฟ้านั่นเองนะฮะก็คือผมรู้สึกว่าสีขาวฟ้านี่สีสวยดีนะพอได้จับสีดำส้มรู้สึกว่ายังไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่นะผมน่าจะเอาสีขาวฟ้ามาเนาะอันนั้นไม่สวยจริงผมยอมรับเลยนะซึ่งอุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรบ้างนะมีแค่2ชิ้นนั่นก็คือเมาส์แล้ว1แล้วก็จะเป็น USB-C to USB-A นะฮะเป็นแบบสายถักเนาะภายในเมาส์เนี่ยจะมีตัว dongle ติดอยู่ตรงนี้ข้างใต้นะครับผมส่วนวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกเป็นหลักเลยนะเพราะว่าเขาเน้นน้ำหนักที่เบามากนะครับผมน้ำหนักตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่57 กรัมก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่ ผมว่า เบามากๆเลยนะคือจับโยนเนี่ย มันจะปลิวอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเป็นแบบ PixArt เป็น PAW3212 นะผมก็เป็นเซ็นเซอร์ที่ ออกมาสักพักแล้วแหละนะก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากนะส่วนค่า DPI ตัวเมาส์ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถปรับ custom หรือเลือกค่าได้นะค่าเริ่มต้นก็อยู่ที่ 1,000 แล้วก็ไปที่ 1,800 แล้วก็ไปที่ 3,200 แล้วก็จบอยู่ที่ 4,800 จะมีทั้งหมด 4 ตัวเลือกให้เราได้เลือกใช้งานกันนะครับผมส่วนปุ่มการใช้งานก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ปุ่มด้วยกันนะก็จะมีเมาส์คลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็ scroll เมาส์เป็น 3 แล้วฮะซ้ายด้านข้างตรงนี้อีก 2 ปุ่มนะเป็น 5 แล้วด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับปรับ DPI ก็คือปรับความไวของเมาส์นั่นเองนะปรับได้ทั้งหมด 4 step ด้วยกันเนาะฝั่งซ้ายตัวนี้ก็จะเป็นไฟโชว์ LED ว่าเรากด DPI เนี่ยอยู่ที่โหมดลำดับที่เท่าไหร่นะครับผมถัดมาข้างบนก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดตัวเมาส์นะฮะไม่มีอะไรเนาะเลื่อนปิดซ้ายขวาแบบนี้เลยส่วนตัวสวิตช์เนี่ยรองรับการกดได้ถึง 10 ล้านครั้งเลยถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานของตัวสวิตช์ที่เขาใส่มาให้นะฮะส่วนค่า polling rate ของตัวเมาส์ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 500 เฮิรตซ์นะฮะกลางๆเนาะก็ถือว่าตามราคาของเมาส์ตัวนี้ที่ไม่ได้สูงมากไหนๆก็พูดถึงราคาแล้วก็ราคาตัวนี้เนี่ยเขาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 550 บาทจากที่ผมดูในเว็บของเขานะแต่ในแอปส้มเนี่ยรู้สึกว่าผมไปเปิดดูล่าสุดนะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 400 บาทก็ถือว่าอาจจะได้ต่ำกว่านี้ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะผมการรับประกันตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 1 ปีเลยนะฮะผม ส่วนตัวเมาส์ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีซอฟต์แวร์อะไรรองรับนะครับผมคือใช้งานกับตัวเมาส์โดยตรงปรับนู่นปรับนี่แค่ตรงนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวมาพูดถึง feeling การใช้งานเมาส์ตัวนี้บ้าง หลังจากที่ผมใช้ไปแล้วสักพักรู้สึกยังไง เรื่องน้ำหนักผมมองว่าก็น้ำหนักแบบเบาดีมากเลยนะ เพราะว่าอย่างว่าเหมือนมีการไล่เบาเนาะแทบจะแบบรู้สึกว่าตกนี่คือน่าจะกระจาย เพราะว่าวัสดุค่อนข้างเบาแต่มือผมเนี่ยเป็นคนมือขนาดกลางๆนะผมก็จับค่อนข้างพอดีมือแต่ถ้ามือใครมือใหญ่หน่อยก็จะรู้สึกว่าเมาส์มันจะเล็กไปหน่อยนะฮะแต่สำหรับผมแล้วรู้สึกว่า ขนาดพอดีมือเลยนะครับผมส่วนการใช้งานจากที่ลองเล่นเกมแล้วผมรู้สึกว่าก็โอเคอยู่นะสัญญาณไม่ได้หลุดหรือว่าช้าหน่วงอะไรนะแต่ว่าในกรณีที่ผมนำไปตัดต่อแล้วค่อยๆลากแบบต้องการที่งานที่ค่อนข้างละเอียดแบบค่อยๆเลื่อนอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเซ็นเซอร์มันชอบกระโดดเขาเรียกอะไรไม่ค่อยลื่นอะไรประมาณนั้นนะครับผมการใช้งานก็จะประมาณนี้แหละส่วนแบตผมก็ลองใช้ไปยังไม่หมดนะโอเคอยู่ถือว่าแบตเตอรี่ให้มามองว่าก็มากไหมก็ไม่ได้มากนะถามว่าน้อยไหมก็กำลังพอดีนะผมก็เน้นชาร์จบ่อยๆเนาะส่วนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยผมลืมบอกว่าเป็น USB-C นะผมสามารถเสียบสายชาร์จหรือว่าจะเสียบสายใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับผมตรงนี้เนาะส่วนที่เก็บ Receipt อยู่ตรงนี้ผมแกะกล่องมาผมรู้สึกว่า มองบนนิดนึงฮะเพราะว่าจากที่ใช้เมาส์หลายๆตัวมาเนี่ยส่วนใหญ่จะแกะจากข้างบนหรือแหย่ตรงๆแบบเป็นแม่เหล็กดูดจากใต้อย่างนี้อะไรอย่างนี้คือมันรู้สึกว่า เก็บแล้วรู้สึกปลอดภัยแต่ตัวนี้เนี่ยผมเจอกับตัวนะก็คือแกะ receipt ออกมาคือช่องมันเล็กนะแกะ receipt มาแล้วมือมันดันไปทำให้ตัว receipt เนี่ยมันแหย่เข้าไปตัวข้างในเมาส์ก็คือเสียเวลาหรือก็ นานอยู่นะประมาณแบบ10กว่านาทีก็คือรู้สึกใจแป้วแล้วจะได้รื้อเมาส์หรือเปล่าอันนี้ก็รู้สึกว่าต้องระวังนิดนึงนะฮะในเรื่องเวลาเราเก็บตัว receipt แต่จริงๆแล้วก็เป็นแบบแม่เหล็กดูดแหละแต่ว่าไม่รู้เป็นที่ผมหรือเปล่ามือบอลแหย่ไปแหย่มามันดันรุบเข้าไปข้างในรูนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะฮะผมขอสรุปเลยแล้วกันนะก็สิ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจก็คือในเรื่องของราคาน้ำหนักรูปแบบไร้สายแล้วก็มีแบตในตัวคือเราไม่ต้องหาถ่านอะไรมาใส่นะฮะตัวนั้นถ้าใส่ถ่านเพิ่มก็จะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกประมาณ 10-20 กรัมก็ประมาณนั้นเลยนะฮะส่วนข้อสังเกตตัวเมาส์เนี่ยก็คือเซ็นเซอร์เวลารู้สึกลากค่อยๆลากแบบช้าๆรู้สึกว่ามันไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยลื่นมันจะแบบกระโดดฟึบฟึบฟึบนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรนะหรือเป็นที่ตัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะหรือเป็นที่แผ่นรองเมาส์ก็อาจจะเป็นได้นะฮะและที่ผมไม่ค่อยชอบเลยคือเวลาผมใช้งานเมาส์เสร็จแล้วเนี่ยผมชอบเก็บ receipt ใส่ไว้ในเมาส์เพราะว่ากลัวหายก็คือพอเก็บในนี้มันชอบรุบเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสรุบเข้าไปได้เวลาเราเรีบๆนะผมประมาณนี้เนาะโอเคสำหรับเมาส์ตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะไม่ได้มีซอฟต์แวร์ปรับแต่งอะไรมากมายคลิปก็อาจจะสั้นนิดนึงสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วมีประสบการณ์ใช้งานยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากเข้าไปดูตัวสินค้าสามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ข้างล่างที่ผมแปะไว้ให้ได้ที่ช่อง description เนาะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ